ดอกพอดีเป็นแคปซูล <laughs> เหมือนแคปซูลยาเลย สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยด้วยจ้ะ มื้อนี้กะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเข้าป่าแต่เช้าอีกแล้ว พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดฟางปาล์มน้องอิ๋วมักมายามเช้าเด้อจ้ะ อันแม่น้องอิ๋วเพิ่นมักมายามแลง <laughs> น้องอิ๋วมักกินไข่น้องอิ๋วมายามเช้า ป๊าด เข่ากองแรกกะ สุดยอด จวดคือเก่า อ้อเอ้ยตาม ออกพูดออกโพแท้แบบนี้ ออกติดกันเลย ป๊าด คำว่า บ่ฮู้จักเนาะ เพิ่นแล้วว่าโอ้ไข่พี่สังเนาะปานนี้ สิบ่คือไข่เห็ด ไข่ล้วนๆเลยจ้ะ กองแรกกะหมานเลย เก็บเอาเก็บเอา งามค่ะ
มีผู้ร่วมทริปมื้อนี้
<laughs> มีคนมาหานำเนาะมื้อนี้
พวกหน่วยนึงอยู่ในหลืบเห็น
เราสิได้แต่ไข่ล้วนๆเลยเด้อยามเช้านี่จ้ะ ไป หมดแล้วบ่ไปกองต่อไปกันจ้า ย่างมาบ่ไกลกันจ้ะ ติดๆกันเลย
ป่าแตกเนาะมื้อนี้
<laughs> ป่าแตก คนหลายหลายค่ะ แบ่งกันกินจ้า ไผมาก็ได้หลายสุคนเนาะ เก็บบ่หมดบ่เพี้ยน เก็บบ่สู้จ้ะหลายโพด
แต่เก่าเฮาย่าง บ่กี่กองเทิงนี้ เฮาเต็มบัดนี้ เฮาคือสิย่างหลายอยู่ดอก
บวกกับฝนตกน้ำแร่น้องอิ๋วว่าเพิ่นก็ ออกบ่หลายเท่าที่ควร เพิ่นมักอากาศแล้งๆ เมื่อวานนี้ฝนตกจ้ะ ผู้ใดก็ได้เต็มถุงเต็มถุงออกไปหมดแล้วเด้ มื้อนี้เราอยากมาสวยอยู่เด้ ถือว่ามาสวยอยู่จ้ะ
ก็ เขาเจ้าบ่ได้กรีดยางเด้เขาเจ้าต้องมาเช้ากว่าเฮา
นี่ ฝนตกว้าวโอ้ย
<laughs> คุเทื่อเขาเจ้ามาบ่ทันเฮาไป
เฮ็ดกะแล่น <laughs> ไปกองต่อไปจ้ะ
นี่แหละกอง ตามหาก่อน
นี่เด้ เอ้า มองข้างล่างกินเก็บเนี่ยอ๋อสองมองบ่ อ่านี่แหละ
นั่นพี่สองลูก
ไข่เพิ่นยังน้อยอยู่เลยเต็มเลย
หมด กล่อง เอาจากไหนดี
เป็นแผงเลย ไข่
ข้างใต้ก็เหมือนมีแท้ว้าย
ออกมาหลุด <laughs> ออกมาหลุดเลย
ข้างใต้ก็เหมือน มีแท้อืม
แห่งคนแห่งเจออยู่แล้ว มีแต่ดอกเองงามๆ เจอแต่กองจวดๆ
อืม
ไปไปเลย
นี่นะ
ย่างมาอุ้ย สะออนดิ มีแต่เป็นแผงเป็นแผงอยู่พูนะ ปานไข่ไดโนเสาร์
ไข่ที่เล็ก
<laughs> น้องเจ้านายอยู่พุ่นกับที่เล็ก
บางวะ
ม่วนขนาดมือนี้ โอ้ยเก็บเห็ดเนาะม่วนคู่มือแหละ <laughs>
อีดอกนึง
ได้แต่กองแบบ อุ้ย เต็มไป ไปกองต่อไปจ้ะ อึ๊ด ต้องแหงหลายๆ โอ้เต็มเลย ยังเป็นเชื่ออยู่กับเต็มเลยจ้ะ
พี่พี่
โอ้ยมือสองมือนี่เด้อ
พี่ พี่ ไม่บอกแล้วฮะแต่ขยายไปเลย ขยายเป็นวงกว้างเลย พี่ข้างใต้ นี่ ข้างน้อยนี่เชื่อมัน เห็นทันปะ
ทันทัน ทันนะจ๊ะพ่อพี่น้องแบบ เลย ม้วนม้วนมันมันนำกัน
มีคนเบื่อหรือยังบุเนาะมีแต่คลิปเฮ็ดช่วงนี้
<laughs> บ่ดอก ม่วนนะจ๊ะ อยู่กับพายามหยังกับพาเก็บอันนั้น
อืมพี่ เด้อนี่
ป๊าด อยู่เป็นแถบๆเลยอีหลี ที่แรกน้องอิวดอกบานบังเพิ่นอยู่น้องอิวว่าโอ๊ย ย่างกาย
บ่มี
<laughs> ป๊าดโพดโพ อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มน้องอิวถ่ายรูปก่อนแชะ งามคัก แผงนี้ ป๊าดเออตาดอกพอดีงามเลยเนาะ ดอกพอดีเป็นแคปซูล <laughs> เหมือนแคปซูลยาเลย เต็มเลยว้ายพ่อพี่น้องเห็ดด่าง <laughs> บ่แม่นเนาะเพิ่นลอกบ่หมด <laughs> อยู่ก็ว่าเห็ดด่างสิดอกว่า มาเด้อมันไผอยากกินแกงเห็ดแซ่บๆ อืมมดงามกะหลายพอมดงามจ้ะเพราะว่าฝนตก เขียวแน่หรือว่ามันมีตลอด
มันมีอยู่ตลอด
<laughs> มายามใดก็ขึ้นหัวขึ้นหางตลอดเนาะมดงามนะจ๊ะ ไผว่าง่ายเด้อจ้ะศัตรูตัวฉกาจของน้องอิ๋วเลยอันมดงามนี่ พี่พี่พี่ทางพี่เต็มเลย
บริการนี่หวังข้างล่างโอ้ยคือไต่ขึ้นหัวพุ่น
แม่น <laughs> จะมาไต่คือเห็นอย่างก็วะเนาะ
จักหวะ
<laughs> อยาก
ศูนย์บักคัก
<laughs> อยากกัดก็กัดโลดเนาะที่ไต่ขึ้นหัวน้องอิ๋วแกะออก คันได้กัดหัวนี่เพิ่นเอาบัวออกจากเทื่อเด็กอะ
ไต่ ไต่ยิ้ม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 อยู่ ข้าวหมดกัด
ไป หน่อยน้อยๆบ่ได้เอาจะไว้ให้เพิ่นใหญ่ซะ
ให้เพิ่นอยากอีกเฮ้ยนี่ก็เอาไป
หลายอยู่หลายแฮง โอ้ไปลืมหมดแล้ว มีไหมไม่มี
บอก
มา น้องอิ๋วเทใส่ตะกร้ารถไว้ก่อนเด้อจ้า
เกือบเต็มแล้ว
เกือบเต็มตะกร้า
มันนะ
นะเดี๋ยวเราสิไปย่างต่ออยู่ถ้าเราหิวกันไปก็สินักจ้ะ เทใส่ตะกร้ารถไว้อย่าเหี่ยเด้อไม่ไผก็อย่ามาลักเด้ <laughs> ไป ไปไปหากันต่ออันนี้เทใส่ตะกร้ารถไว้ก่อนจ้ะบักหลายเนาะ
โอ้ตัวบุกหลายนะ
มา เป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่อุ้ย งามขนาดเลยเอาไปเทไว้แล้วก็ เต็มอีกรอบสอง <laughs> โอ้ข้างล่างแม่นไข่ใหญ่แน่หรือว่าปาล์ม
ก้อนหินจ้า
โอ้ ตัวน้องอยู่อีกแล้วจ้ะ
หาเห็ดจ้า
<laughs> เอาก้อนหินเมื่อ คือนักแท้บนึกว่าดอกเห็ดโอ้ยพ่อพี่น้องอยู่เมื่อยหอบ
ขึ้นควรมา
เพราะว่าเราตอนนี้ค่ะเขากำลังย่างขึ้นเป็นแบบเป็นภูเขาจ้ะเป็นควนเป็นเนิน ป๊าด
นี่นะ
ช่อบักใหญ่อีกแล้ว เอาไปใส่ต้มยำนะจ๊ะ ต้มยำกุ้งต้มยำเห็ด แซ่บๆ
อย่างอีกก้อนหนึง สามหน่วย อ้วนขนาดเด่นถ้าให้มันใหญ่นะ
แม่น
ถ้าให้ใหญ่กว่านี้นี่ โอ้ขนาด
เห็ดฟางปาล์มขึ้นบนกองปาล์ม
นี่นะ
เก็บตามธรรมชาติด้วยจ้ะบ่ได้ปลูก
นี่ไข่เพิ่นนี่
ไข่น้อย นั่นแหละ
อ้าวหล่น ได้แล้ว ตกไปลืม ช่องด้วย
ไป
ไม้แตกจริงๆ
ไม้แตกปลาแตกมือนี่ อืมขาวเต็มเลย
กระเจ้าคนใต้บ่ได้กรีดยางในเมื่อวานฝนตก
เพิ่นก็เลยมา
หาเห็ดคือเฮาแล้ววะ
ดอกนี้ขาวขนาดไอ้ตามูนี่สงสัยเพิ่นบ่ถึกแดดเลย บ่มีแดดเด้ <laughs> บ่มีแดดมามื้อนี้กับเมื่อวานนะจ๊ะ
ไม้แตกแล้วหนึ่ง <laughs> ย่างตั้งกวางตั้งไกลเลย
<laughs> ตะกร้าสองของเฮา แต่ว่าได้แต่ไข่งามๆเด้อ
หาโต๊ะหาโต๊ะ
ช่อเป็นช่อเลย อืมเชื่อยังน้อยอยู่เต็มเลยจ้ะ เป็นแผงเลย แต่สะออน
ฟงแฟบอ่ะตัวนี้
ช่อนี้สุดยอด ไข่ใหญ่ ตะกร้าพัดบ่ได้ถือมาจ้ะ
มาลองเบิ่ง
ตั้งไว้อยู่รถ
มาบ่งใหม่
มาบ่งใหม่เพิ่นว่าเลาะหาเบิ่งก่อน บัดเลยกะ
เอาไปเลย
เอาไปแบบนี้เลยนี่เต็มมือบ่มีบ่ได้เอาตะกร้ามาใส่ปะไปใส่ถุงกับพี่ปัง กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า นี่เลยผลงานของเราทั้งหมดวันนี้น้องอิ๋วก็สิทำการตัดแต่งขาเห็ดเด้อจ้า นี่ดอกงามๆดอกใหญ่ๆเลยพากันตัดแต่งขาเห็ดและก็ล้างทำความสะอาดเด้อจ้า ผลงานของเรา ดอกเท่ามือเลยดอกนี้ สวยมากได้เยอะมากเหมือนเดิม ถึงคนสิหาหลายแม่นไผก็ได้หลายทุกคนเลยเด้อจ้ะ เอาเนาะจ้า คลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปในเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดี